ใครมีแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้ห้ามพลาดต้องดูให้ได้เพราะผมรับซื้อรุ่นนี้ใบละ หนึ่งหมื่น บาทมีจุดสังเกตความแพงไหนตามผมมาดูเลยครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ S I B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบสิบสองรุ่นนี้ครับรุ่นที่ด้านหลังเป็นรูปพระเจ้าตากสินครับผมเชื่อหลายๆท่านมีธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้อยู่ที่บ้านครับแต่ทุกท่านไม่รู้นะว่าธนบัตรรุ่นนี้มีมูลค่าใบละ หนึ่งหมื่น บาทใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาได้ครับท่านใดครับมีธนบัตรยี่สิบบาทด้านหลังเป็นรูปพระเจ้าตากสินรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดครับที่มีธนบัตรยี่สิบบาทรูปพระเจ้าตากสินรบกวนครับกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับมา มาครับเข้าเรียนครับเข้าเรียนครับมาครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะครับพี่โซนะครับสวัสดีพี่มิตรนะครับ FC จากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่พยุทธนะครับสวัสดีนะครับพี่พยนต์นะครับ FC จากสระบุรีสวัสดีพี่มนตรีฟิชชิ่งนะครับสวัสดีพี่สุมาลีสวัสดีพี่อินทรีน้อยสวัสดีทุกท่านกราบสวัสดีทุกท่านเลยครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนใครแชร์ขอให้รวยเด้อใครแชร์ขอให้รวยแบงค์ยี่สิบใบละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับใครมีแบบที่ผมกำลังตามหาเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอได้เลยนะเพื่อนๆผมยินดีรับซื้อให้ราคายุติธรรมแน่นอนครับสวัสดี FC ทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านครับขอคนละไลค์คนละแชร์ครับไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่าเหรียญเก่านะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับทันทีนะครับแต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะครับเพราะตอนนี้ไลน์มันเยอะมากๆมันตอบไม่ทันจริงครับหรือถ้าเกิดท่านใดนะครับใจร้อนมีพระเครื่องพระบูชามีของเก่าเนี่ยอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านตามแผนที่เลยนะเพื่อนๆหาง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับอ่านี่ครับมามามาเรามาดูนี่กันดีกว่าครับใครเข้ามาแล้วขอคนละไลค์คนละแชร์ครับเดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนๆเรามีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับนี่คือเหรียญสิบบาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อถ้าเป็นสภาพสวยราคาเหรียญละ หนึ่งพัน บาทครับนี่คือเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกนะครับปีพศสองห้าสามเก้าครับเหรียญรุ่นนี้ สร้างขึ้นเยอะมากๆ ฟังดีนะครับ เหรียญรุ่นนี้สร้างขึ้นเยอะมากๆ แต่จะมีแค่บางเหรียญ ใครมีเหรียญรุ่นนี้สังเกตตามแบบที่ผมบอกครับ ดูนะ ดูด้านหลังให้เป็นเหรียญสิบบาทกาญจนานะครับ แล้วจับแบบนี้ครับ แล้วจับแบบนี้ครับ แล้วหมุนฮะ อ่า หมุนแบบนี้ครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เห็นพระเศียรกลับลงมา ท่านใดนะครับ มีเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบพระเศียรกลับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ หนึ่งเหรียญสภาพสวย หนึ่งพัน บาท หนึ่งเหรียญสภาพสวย หนึ่งพัน บาทนะครับ อ่า นี่ฮะ รับแต่แบบพระเศียรกลับนะ พระเศียรตรงยังไม่มีราคานะครับ อ่า capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับ สวัสดีนะครับ ทุกท่านนะฮะ ใครที่กดไลค์กดแชร์ขอให้รวยเด้อ มาครับ ลำดับต่อไปครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ผมโดนด่าเป็นประจำ วันนี้ก็เลยหยิบออกมาให้เพื่อนๆได้ดูอีกแล้วครับ นี่คือเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับ ที่ผมประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละฟังดีๆ เหรียญละ หนึ่งแสน บาท ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ สวัสดีนะครับ เจ๊ก๊อฟนะครับ เจ้าแม่เมืองปาน แล้วก็เจ้าแม่เพชรบุรีนะครับ สวัสดีครับ อ่า มาครับ มาครับ พี่การ์ตูนบอกว่าสวัสดีค่ะคุณแบงค์ มีเยอะแต่จะแบบคุณแบงค์ต้องการไม่นอสังเกตตามแบบที่ผมบอกครับ ดูนะ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ อย่างนี้แบบในภาพผมรับซื้อนะครับ หนึ่งแสนบาท แต่ต้องเป็นเหรียญที่สภาพสวยนะ ดูนะครับ จุดสังเกตความแพงจุดที่หนึ่งคืออะไรครับ เพื่อนๆดูที่ตรงนี้จุดเดียวครับ เพื่อนๆเห็นยอดเจดีย์ของตาแผ่นดินไหมครับ ใครเห็นยอดเจดีย์ของตาแผ่นดินบ้างนะครับ แล้วยอดเจดีย์ชี้ไปที่ยอยักษ์ เพื่อนๆเห็นไหมฮะ จุดสังเกตง่ายๆ แต่หลายคนไม่เข้าใจผมยังงงอยู่เลยอ่ะเพื่อนๆดูนะครับ ใครที่มีเหรียญหนึ่งบาทตราแผ่นดินนะครับ นี่ฮะ ด้านหลังเป็นรูปของพระบรมรูปของรัชกาลที่เก้านะครับ พลิกกลับมาที่ด้านฝั่งตาแผ่นดินนะครับ จะมี จะมีจุดสังเกตความแพงคือตรงนี้ครับ ดูนะ ยอดเจดีย์ตรงนี้ชี้ไปที่ยอยักษ์แบบนี้ ราคาเหรียญละ หนึ่งแสน บาทครับ ผมยินดีรับซื้อนะครับ อ่า capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเลยครับ capture ครับ แบบนี้หายากแล้วขายได้จริงนะ ใครมีนะครับ ผมรับซื้อนะหนึ่งเหรียญฟังดีๆนะครับหนึ่งเหรียญหนึ่งแสนบาทสองเหรียญสองแสนบาทครับอ่ามาครับมาครับ capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาเลยครับ มาครับอ่าใครที่ดูอยู่นะ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ไม่มีดราม่านะอ่าลำดับต่อไปครับ มีอะไรครับลำดับต่อไปก็จะมีพระทองคำมาให้เพื่อนๆได้ดูครับ เป็นพระทองคำที่ผมบอกเพื่อนๆอยู่เป็นประจำว่า ผมยินดีรับเช่าพระทองคำให้ราคาดีมากกว่าร้านทอง เพื่อนๆดูนี่ครับ เพื่อนๆดูพระกิ่งองค์นี้ครับอ่านี่พระกิ่งองค์นี้เป็นเครื่องยืนยันครับ พระกิ่งองค์นี้เป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีครับ ว่าผมรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทอง พระกิ่งองค์นี้นะครับ น้ำหนักเนี่ยประมาณสองบาท ราคาทองก็ประมาณ ห้าหมื่น บาท แต่องค์นี้ผมเช่ามาในราคา หนึ่งแส หนึ่งหมื่นบาทครับ ผมเช่ามาในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทครับใครมีนะครับผมรับเช่าพระนะรับเช่าพระเครื่องพระทองคำเนี่ยให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับอ่านี่ฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับมีหลากหลายหลวงพ่อเห็นไหมฮะไม่ว่าจะเป็นพระทองคำนะครับพระที่ไม่ใช่ทองพระเลี่ยมทองนะครับพระเลี่ยมทองแบบนี้ผมก็รับเช่านะองค์หนึ่งต้องบอกนะครับผมรับซื้อดีมากกว่าร้านทองและโรงรับจำนำแน่นอนนะครับใครมีนะครับอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านเนี่ยพระที่ไม่ใช่พระเลี่ยมทองผมก็รับนะครับเนี่ยดูนะฮะพระเก่าพระกุพระเหรียญนะครับนี่คือพระเนื้อเนื้อดินนะฮะนี่ฮะแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับพระคำหมากคำข้าวนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับผมก็ยินดีรับเช่านะให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับใครมีพระเครื่องนะครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาเนี่ยสามารถ add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปมาประเมินราคาหรือใครอยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านเนี่ยร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านตามแผนที่เลยจ้ามาครับมาครับเข้าโรงเรียนดีกว่าเข้าโรงเรียนดีกว่าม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 าพี่อะไรพี่กรณ์วลัยบอกว่ามีเยอะแต่ไม่ได้ดูไม่รู้ว่ายอดเจดีย์จะตรงกับยอยักษ์หรือเปล่าอ่าต้องสังเกตดูครับพี่กรณ์วลัยครับมาครับมาครับเรามาเข้าโรงเรียนกันดีกว่านี่คือธนบัตรยี่สิบบาทครับ นี่คือธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองครับด้านหลังเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินครับใครมีธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับท่านใดนะครับมีธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้นะครับรบกวนกดหนึ่งแล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับผมจะได้รู้นะว่าทุกท่านเนี่ยเดินทางไปพร้อมๆกับผมอ่ามาครับมาครับเข้าโรงเรียนกันดีกว่าโรงเรียนเข้าแล้วจ้า มาครับ ธนบัตรที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่เก้าแบบที่สิบสองถ้าดูแบบผิวเผินทั่วไปจะเหมือนกับธนบัตรแบบธรรมดาแต่ธนบัตรรุ่นนี้ผลิตขึ้นมาเป็นจำนวนเยอะมากๆอย่างเช่นธนบัตรใบนี้มีมูลค่าใบละฟังดีๆนะครับมีมูลค่าใบละ หนึ่งหมื่น บาทเพื่อนๆเห็นตัวเลขด้านหลังตรงนี้ไหม ด้านหลังของธนบัตรที่ผมกำลังตามหาจะมีตัวเลขสามตัวทุกใบเพื่อนๆเห็นเลขหนึ่งสามสามไหมครับเลขหนึ่งสามสามเนี่ยสำคัญมากเพื่อนๆดูนะพลิกจากด้านหน้าพลิกจากด้านหลังกลับมาที่ด้านหน้าเพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับ เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้เป็นธนบัตรที่มีพิมพ์คำว่าตัวอย่างเพื่อนๆดูนะฮะคำว่าตัวอย่างจะพิมพ์คาดแบบนี้ใครมีธนบัตรทุกชนิดและพิมพ์คำว่าตัวอย่าง ยินดีผมยินดีรับซื้อนะครับธนบัตรของท่านมีราคานะฟังดีๆนะธนบัตรของท่านมีราคาอย่างเช่นธนบัตรใบนี้ครับยี่สิบบาทแลก หนึ่งหมื่น บาทครับอ่าสังเกตง่ายๆวันนี้เป็นธนบัตรแบบสังเกตง่ายๆครับอ่านี่ครับ capture ครับใครที่ดูรู้แล้วว่าธนบัตรดูตรงไหนนะครับ capture ครับ capture ครับอ่าแบบนี้หายากแล้วขายได้จริงนะครับยี่สิบบาทหนึ่งใบ แลก หนึ่งหมื่น บาท ห้าร้อย เท่า ใครมีธนบัตรแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อนะ ห้าร้อย เท่าจากราคา ยี่สิบ บาท รับซื้อ หนึ่งหมื่น บาทครับ เราจ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงนะ จ่ายเงินสดทุกกรณีนะครับ อ่า นี่ครับ ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับ นี่ครับสำหรับธนบัตร ยี่สิบ บาทตัวอย่างครับ capture ครับ capture ครับ capture แล้วกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ อ่า ขอบพระคุณนะครับสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับ พี่การ์ตูนสวัญญานะครับ บอกว่าเอาจริงๆนะครับบ้าบ้านคุณแบงค์ได้ความรู้ดีเราก็ไม่รู้ก็จะได้รู้ใช่ครับ ขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่การ์ตูนสำหรับคำติชมนะครับ ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ อ่ะ capture ก่อน capture ก่อน capture ครับ แบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับหนึ่งใบ อ่าหนึ่งใบหนึ่งหมื่นบาทครับ นี่อันดับต่อไปครับ มีอะไรเพื่อนๆดูครับ อันนี้เป็นเหรียญจีนครับ เป็นเหรียญจีนที่ผมบอกเพื่อนๆเนี่ยว่าผมรับซื้อให้ราคาดี ฟังดีๆนะครับ มีเหรียญจีนที่ผมบอกเพื่อนๆว่าผมรับซื้อให้ราคาดี ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ นี่คือเหรียญจีนยุคนายพลหยวนซื้อไข่ครับ อันนี้เป็นเหรียญจีนอยู่ในยุคล่าอาณานิคมอังกฤษครับ ใครมีเหรียญแบบนี้หรือว่าแบงค์จีนแบบนี้ครับ นี่แบงค์จีนเป็นแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ให้ราคาที่ยุติธรรมแน่นอนนะครับ มีแบงค์จีนเนี่ยแบงค์จีนต้องบอกมีหลายๆร้อยแบบหลายๆพันแบบนะครับ ผมยินดีรับซื้อนะ ราคาถึงแม้จะยังไม่แพงมาก แต่พอเวลารวมจำนวนเยอะๆเนี่ย ผมยินดีรับซื้อนะ นี่ใครมีเหรียญพวกนี้นะครับ อันนึงเนี่ยสตาร์ทที่ สองพันห้าร้อย ถึงเหรียญละ ห้าแสน บาทนะครับ ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อเด้อ capture ครับ capture เก็บไว้ดูครับ capture เลยจ้า capture เลยครับ มาครับ มาครับ ก่อนจะจากกันไปให้เพื่อนๆดูธนบัตร ยี่สิบ บาทอีกหนึ่งรอบนะครับ นี่คือธนบัตร ยี่สิบ บาทที่ผมบอกเพื่อนๆนะครับ ว่าผมรับซื้อใบละ หนึ่งหมื่น บาท นี่คือธนบัตร ยี่สิบ บาทแบบที่ สิบสอง นะครับ ดูนะ นี่คือด้านหลังนะครับ แล้วก็นี่คือด้านหน้าครับ ใครมีนะครับ ผมยินดีรับซื้อเด้อ ให้ราคาใบละ ฟังดีๆเด้อ ให้ราคาใบละ หนึ่งหมื่น บาทครับ เป็นไงครับเพื่อนๆกับธนบัตร ยี่สิบ บาท พระรูปทรงม้าพระเจ้าตากสินแบบนี้ ว่าผมยินดีรับซื้อนะครับ ใบละหมื่นใครมีนะครับ ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วส่งรูปของเพื่อนมาประเมินราคา ของของท่านมีราคา ผมจะตอบกลับทันทีนะครับ แต่ถ้าเกิดของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับ ขออนุญาตเปิดดูอย่างเดียวนะครับ เพราะไลน์มันเยอะมากๆ มันตอบไม่ทันจริงๆครับ วันนี้นะครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ย ขอลาเพื่อนๆทั้ง สองพันเจ็ดร้อย ท่านไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับ รับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับ รับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับ ของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับ ใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ at sign B A N K ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับ หรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับ ร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ